สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะ คือหงรู้สึกว่าหงหมดแรง <laughs> กับการที่หงตื่นเช้ามากนะคะ ก็มื้อเช้านะคะ ก็เหมือนเดิม ติ๊งดึงเป็นโปรตีนชาเขียวนะคะ แล้วก็นี่เลย Body Key ผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหาร แล้วก็ใช้ควบคุมน้ำหนักนะคะ ตอนนี้คือน้ำหนักระเบิดระเบ้อนะคะ หนัก คือก่อนหน้านี้ 46 ใช่ไหม ลงมาตอนนี้ 45 มันกินเยอะมากเลย คือถ้าใครที่เห็นผมกินนะจะรู้สึกว่าแม่งกินไม่หยุด กินไม่หยุดไม่หย่อนนะจ๊ะ ก็คิดว่าคงจะต้องลดน้ำหนักจริงๆจังๆสักทีนะคะ ก็ใส่โปรตีน 2 ช้อนนะคะ ถ้าเป็นโปรตีนรสนี้ เป็นรสชาเขียวนี่ก็คือ 1 ช้อนให้โปรตีน 4 กรัมนะคะ ถ้า 2 ช้อนก็ 8 กรัม แต่ว่าเราต้องการมากกว่านั้นก็คือกรดอะมิโนที่อยู่ในกล่องนี้นะคะ 9 ชนิด จริงๆมันต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้ ใส่น้ำหน่อยเดียว ทุกคนเมื่อคืนเรามาร์กหน้าแหละ เห็นไหมหน้าดีขึ้นนะจ๊ะ บอกเลย มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบแถมมากับการซื้อชุดโปรโมชั่นนะคะ มันดีมากอะเดี๋ยววันไหนผมจะแบบลองอัดคลิปให้ดูนะคะ ว่าแบบเฮ้ยมันดียังไง อยากให้ทุกคนได้ลอง ถ้าใครสนใจก็แบบบอกได้นะมาร์คให้ฟรีเลยอะมาร์คให้แบบว่าไม่คิดตังค์แต่ต้องไปแบบ ก็นัดสถานที่มาได้ นี่เลย ฉีกซองแล้วก็เทอย่างนี้ ติ๊งๆนี่ไง ง่ายมาก ที่ผมชอบก็คือมันง่ายเนี่ยแหละ คือผมไม่ชอบอะไรที่มันแบบยุ่งยากเสียเวลานะคะ ผมไม่ชอบอะไรที่แบบใช้เวลาเปลืองอะเพราะฉะนั้นอะไรที่เร็วเราก็จะรู้สึกดีเป็นพิเศษ ก็ปิดฝา กดก่อน แล้วก็อันนี้เป็นแคลแม็กนะคะ วันนั้นน่ะฟังข้อมูลของแคลแม็กดีอะคือก่อนหน้านี้คิดว่าโอ้ยังไม่ต้องกินหรอกไม่จำเป็นอะไรอย่างนี้ คือตอนนี้คือจำเป็นนะคะ เลยต้องจัดมา แล้วก็อันนี้ CoQ10 นะคะบำรุงหัวใจ ช่วงนี้ของเน้น CoQ10 เป็นพิเศษเพราะว่าตอนนี้คือมีปัญหาเรื่องหัวใจเต้นเร็วนะคะ แล้วก็จริงๆเราเป็นความดันสูงด้วยแหละทุกคน แล้วก็พิมพ์รสนะคะ อันนี้เป็นน้ำมันปลา น้ำมันปลากิน 2 เม็ดเลยนะกันนะคะ เพราะว่าเม็ดเดียวไม่พอนะคะ ไม่ทำให้ฉลาดพอ <laughs> ไม่ใช่ จริงๆกิน 2 เม็ด มันเหมือนแบบอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มึนๆ มึนๆเพราะกินเยอะเกินหรือเปล่า ติ๊งๆเช็ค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 นะคะ นี่เลย อร่อย เป็นแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ จิ๊ติ๊ง